หน้า59ทำวัตรเย็น โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโต เยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตามมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเม หิสการเร หิยะทานระหะอันโรพิเต หิอภิปุชยา มา ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโน ภันเต ภะคะวะสุจิรปรินิพพุตโต ปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา หฤทัย อนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสการเรทุกตาปนาการะพุเตปฏิคันหา ตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ
จับไปนะ
เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันนี้สิให้
ตลอดกาลนานเทอญ
เพราะว่าจะเอาไปลง YouTube ทำไว้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวตา พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสา มิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติ แล้ว สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañca buddhānussatinayañca karoma se. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ หันทะ mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็เกียรติศักดิ์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุคะโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริส Dhammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ Handa mayaṃ, handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se.
Buddhavā
Arahantavarādiguṇābhiyutto พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น Suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ Bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน Vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเสียงกล่าว Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเกล้า พุทธัสสาหัสสมิ ทาโส วา พุทโธ เม สามีจิสโร
ข้าพเจ้า
เป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena
Vaḍḍheyyaṃ
satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา
ของ
พระศาสดา Buddhaṃ me vandamānena yaṃ
puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่
ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า